สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักมื้อนี้ก็จะมาทอดกระดูกอ่อนหมูพี่น้องน้ำปลานะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลา มีน้ำมันพืชนะคะ มีผงปรุงรสค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีซอสนะคะ เราก็จะปรุงนะคะ ใส่ ผงปรุงรสเข้าไป เพื่อนๆ2ช้อนชานะคะผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาไป2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวไป2ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะเพื่อนๆ น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆหมูนี่ล้างสะอาดนะคะมือไม้ก็ล้างสะอาดไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆเพราะเราทำ กินเนาะเราไม่ได้ทำขายค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ใช้มือขยำขยำคลุกเคล้าประมาณ5นาทีนะคะเพื่อนๆ ก็ไปทอดค่ะ หอมน้ำปลามากเพื่อนๆ ลืมพริกไทยเพื่อนๆ พริกไทย2ช้อนชานะคะ พอค่ะ ขยำเข้าค่ะ หอมมากหอมน้ำปลานะคะเพื่อนๆ เราก็ขยำให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนวดให้เข้ากันนวดประมาณ5นาทีนะคะเพื่อนๆ ให้มันเข้ารสเข้าชาติเนาะให้มันถึงเนื้อถึงหนังนะคะเพื่อนๆ ทำไม่ยากค่ะ เราก็เก็บไว้ก่อนเพื่อนๆ ไปเตรียมอย่างอื่นเนาะ หมักทิ้งไว้ค่ะครึ่งชั่วโมงค่ะค่อยเตรียมตัวทอดนะคะ เราก็เทน้ำมันนะคะเพื่อนๆใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าหมูกิโลหนึ่งเนาะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ น้ำมันร้อนก็ใส่เข้าไปค่ะ ยังไม่ร้อนค่ะ ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ คน โอ้ ใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปเพื่อนๆ แล้วก็คนค่ะ คนให้มันละลายนะคะ เราไปทอดเอาหมูลงทอดค่ะ ไม่ติดกระทะแล้วก็สีสวยงาม ต้องคนแป้งให้มันแตกก่อนนะคะ แป้งก็จะละลายออกกับน้ำมันนะคะเพื่อนๆ พอแป้งละลายออกจากน้ำมันเบ็ดเสร็จแล้วน้ำมันก็ร้อนใช่ไหมคะ เราก็ใส่หมูลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่หมูลงไปค่ะทีนี้ หมูจะใส่เยอะหน่อยหมูกิโลเนาะ ก็คนค่ะ คนนะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำมันมันก็จะ สักพักหมูก็จะเหลืองสวยงามนะคะเพื่อนๆ ใช้น้ำมันใช้ไฟกลางก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าไปใช้แรงนะคะ พอเราจะยกลงหมูสุกแล้วเราก็ใช้แรงเพราะ ต้องไล่น้ำมันออกค่ะ ไล่น้ำมันออกจากหมูให้หมดค่ะ ก็ค่อยคนไปค่ะเพื่อนๆ คนไปค่ะ แค่นี้เราก็ได้หมูทอดพี่น้องหมูทอดน้ำปลานะคะแค่นี้เราก็ได้ค่ะเห็นไหมคะ มันก็จะเหลืองค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะลองทำนะคะง่ายๆสบายสบาย แซ่บค่ะพี่น้อง ลองทำค่ะ เราก็เอาน้ำมันขึ้นเอาขึ้นจากน้ำมันพูดผิด <laughs> เอาขึ้นจากน้ำมันนี้เราต้องเปิดแก๊สเปิดไฟแรงขึ้นนะคะเพื่อนๆไม่งั้นหมูเราก็จะอมน้ำมันนะคะเราก็ค่อยๆเอาขึ้นค่ะ หมูก็จะอมน้ำมันนะคะ ค่อยๆตักขึ้นค่ะ เราก็ได้หมูทอดน้ำปลาอย่างอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆสีก็สวยด้วยค่ะเพื่อนๆลองทำไม่ยากค่ะทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ลองทำค่ะทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆหมูทอด น้ำปลา แซ่บค่ะพี่น้องลองทำง่ายๆสบายๆค่ะเห็นไหมคะ มันก็ไม่น้ำมันมันก็เราก็เปิดน้ำมันแรงขึ้นเวลาเราจะเอาออกนะคะ เราก็จะได้เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมูทอดกระเทียม ใส่น้ำปลานะคะเพื่อนๆนะ อร่อยค่ะลองทำดูง่ายๆค่ะ สบายสบายค่ะ ทำไม่ยากค่ะ หมูทอดน้ำปลารสชาติกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะ เราก็โรยงาลงไปค่ะเพื่อนๆ สีสวยอร่อยแซ่บพี่น้องลองทำนะคะง่ายๆค่ะ หมูทอดน้ำปลารสชาติโอเคเลยเพื่อนๆลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะทำง่ายๆสบายสบายค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะหมูทอดน้ำปลานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ